สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเสื้อของเครือข่ายนักศึกษาคาทอลิกภาคเหนือค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ของนักศึกษาคาทอลิกภาคเหนือค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะสกรีนคำว่า Student Go Together นะคะแปลว่านักศึกษาไปด้วยกันค่ะ ค่ะ และข้างหลังของเรานะคะจะสกรีนคำว่า
Catholic Student Network in the North of Thailand.
ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจเสื้อเครือข่ายของเราเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook นิสิตนักศึกษาคาทอลิกภาคเหนือค่ะ ในราคาเพียงตัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ เชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนี่ยร่วมเข้ามาอุดหนุนเสื้อของเครือข่ายนิสิตนักศึกษาคาทอลิกภาคเหนือกันเยอะๆนะคะ เวลาที่ทางเครือข่ายของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรเนี่ยเราก็จะสวมเสื้อตัวนี้ค่ะ เพื่อแสดงถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ของความเป็นนิสิตนักศึกษาคาทอลิกภาคเหนือค่ะ
ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางในการซื้อเสื้อนะคะ สามารถเข้ามาซื้อได้ที่สวนเจ็ดดินในห้องนักศึกษาได้เลยค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย